วันนี้ฟ้าสวัสดียามเช้าครับนะ ทักทายสบายดีครับนะ เบิ่งจักหน่อยนะครับนะ ความคืบหน้า นี่ครับ เตรียมพื้นที่นะครับนะ เตรียมพื้นที่ให้เจ้านายครับนะ ของคอกSanMinifarmเองครับ คือคอกนี้ครับเนี่ย จะยับออกไปครับนะ มาอยู่พี้นะครับนะ ดิน 22 รถครับ 20 รถกับ 2 รถนี่ด้านหน้าเนี่ยครับเนาะ แล้วก็ว่าสิถม 10 รถนะครับนะ เพิ่นเอามาหลายโพดพี่ มันสูงเกินไปครับ แต่ว่าก็ส่ำนี้ลงวะ เกือบส่ำกันครับนี่ น่าจะระดับเคลียร์มาฮอดพี้แล้วก็น่าจะสูสีกันครับนะ เคลียร์ออกมาด้านนอกนี่ เนี่ยฟางมาอีกล็อตครับนะ นิดหน่อย มาอีกล็อตหนึ่งนะ ล็อตที่แล้วนี่SanMinifarmจัดเรียงไปได้พักชุดหนึ่งแล้วครับนะ อีกล็อตหนึ่งจะโอ้โห เที่ยวนี้จะก้อนบ่หลายนะครับ อันนี้จะลอยนิดๆนะครับเนาะ ครับนะ เตรียมพื้นที่ให้สิเฮ็ดคอกใหม่ครับนะ เฮ็ดคอกงัวใหม่ ถมดินซะก่อนครับเนาะ ทันได้เฮ็ดหยัง ฟ้าวอัดใส่กันเลยครับเนาะ เอา นี่ครับ จะจัดมานี่ครับนี่ เฮ็ดคอกอยู่นี่ล่ะ พื้นที่นะพี่ ครับฟางด้านนี้ครับเนี่ย เขาก็มันทันแล้วอยู่ครับ ให้เก็บอยู่ แล้วก็เก็บไปได้หลายแน่แล้วครับนะ พุ่น ปรับพื้นแน่นะ ไปเบิ่งด้านในจักหน่อยครับนะ ถ่ายไปเบิ่งนำนะ ความคืบหน้าของSanMinifarmนะครับ ของฟาร์มของคอกนะครับนะ ความคืบหน้า ความมีหยังลงแน่ เฮาก็เก็บไว้นะครับนะ ไว้ถ้าเบิ่งเป็นหลักฐานหรือเป็นความทรงจำไปเนาะ ขยับขยายเข้ามาแล้ว สวนหญ้าคือเก่า นี่ครับนะ นี่ม่านฟางเขาอัดมา น้องเขยเป็นคนไปขนนะครับนะ SanMinifarmครับ เป็นคนเลี้ยงครับนะ คุณ นี่ไก่เปรียบ นี่ครับนะ จัดเรียงครับนี่ ปีนี้อัดเต็มๆนะครับนะ น่าจะล้นครับนะ ปีที่แล้วก็ล้นเนื้อนะครับนะ ล้นเอามาไว้พี้ครับนะ นี่ก็จะมาเลี้ยงไว้นี่คือกัน แต่ว่าตอนนี้ก็อัดใส่นี่ให้มันพื้นยังเคลียร์บ่ทันแล้วนะครับนะ นี่มื้อนี้พอดีบ่ว่างครับมื้อนี้ ภารกิจแนวอื่นอยู่ เคลียร์บ่ทันแล้วพื้น ปรับจักหน่อยก็เลี้ยงได้แล้วครับนะ ปรับเอียงๆจักหน่อยเนาะ มันต้องรีบเฮ็ดนะครับนะ นี่ฟางเก่าไปเอามา 20 กว่าก้อนครับนะ แล้วก็ฟางเก่าก็ยังเหลือ พอดีไปขนเส้นนำนะ พอดีฟางมันออกมาก็เลยซื้อมาเผื่อแล้วก็เลยเหลือครับมื้อนี้ก็เลยเอาฟางใหม่ให้เลย ฟางนี้ก็เลยเหลือ เหลือประมาณ 20 กว่าอยู่ดอกครับเนาะ เพราะว่าเอาไปเลี้ยงพื้นนำนะ พี่นะ กลับไปเบิ่ง กลับไปดูงัวน้อยเฮา กลับไปดู นี่ครับ น้ำปั่นเฮา น้ำปั่นเราอยู่ยังไงนะ วันที่ 3 ที่ 4 แล้วครับ น้ำปั่นนะ บ่ทันได้ให้ยาธาตุเหล็กอยู่นะครับนะ แม่เพิ่นก็ฉีดยาเรียบร้อย เอ้า บ่แม่นลูกเจ้าของบ่ <laughs> จำผิดบ่ หวงลูกอย่างคักครับนะ นี่น้ำตาลหรือว่าน้ำแดงเพิ่นโดนปล่อยไป เพิ่นเลยหวงครับนี่ พี่ นั่นมาแล้ว อาการหวงลูกมาแล้ว บายบ่ได้เลยเด้ บายลูกเพิ่นบ่ได้เลยเด้เพิ่น แต่ว่าเชื่องนะครับ แต่แม่บ่เชื่อง ลูกนี่เชื่อง เพิ่น แม่เพิ่นแพง ให้จับแหน่ ทันได้ให้ธาตุเหล็กอยู่ครับ มันต้องมีสองคนครับนะ บ่คือคนหนึ่งก็คือ จับผูกไว้นะครับ น่าจะเป็นมื้อนี้แหละครับนะ มื้อนี้น่าจะพร้อมอยู่ เพราะว่าSanMinifarmใกล้จะแล้วภารกิจละนะ ซักเสื้อซักผ้านะ เอ้ย จับได้ครับ จับได้อยู่ สำหรับน้ำปั่นนะครับ น้ำปั่นน้อย ค่อยๆ สัมผัสเรื่อยๆ ครับนะ สัมผัสเพิ่นเรื่อยๆ บายๆ เรื่อยๆ ครับ ให้เพิ่นคุ้นมือนะครับนะ ออกจะตื่นอยู่ ให้เพิ่นดมกลิ่น แม่เลียครับ แม่ปลุกให้ตื่น แม่ปลุกให้ตื่นครับนะ บวมแล้วบ่เนี่ย เลี้ยงลูกหลายลูกบวมเลย น้ำปั่น น้ำปั่น มาแล้ว พอแล้ว อุ้ย เอ๊ะ สะดือลูกอยู่ประจำครับ เลียจนขาวหมดแล้ว ดูดิ อึ๊บ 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 ปั่นเอ้ย ปั่น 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 นี่กับลูก เออ พอแล้ว เออ มากับลูก เอ้ย ว่าไงลูก มาลูกชายเจ้า สีเดียวกันนะครับ สีจะจางกว่าน้ำแดงจักหน่อย หรือจังเปล่าเนาะ ก็เบิ่งไปนะครับนะ แต่ว่าน่าจะหนากว่า หรือว่าน่าจะสูงกว่าน้ำแดงครับนะ ปันๆ ดูแล้ว เออ เออ เลียแต่สะดือลูก อัน อัน เอาแล้ว กินนมแล้ว ออกมาผมก็เล็งใส่นมเลยนะครับนะ ธรรมชาติเลย ถือว่าดีอยู่นะ พี่เฮา เห็นไหม สวย สวย สวยนะ สวย เออ มา มา ไปเว้ย เอ้ย สวยนะ สวย หันเลย ไม่หันเลย ไม่หันเลย นี่ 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 ปล่อยเป็นครอบครัวของเพิ่นแล้วครับนะ นี่อยู่ครอบครัวของแม่แดงเลยครับนะ ครบนะครับ แม่แดง สมโชค ทวี โชคทวี น้องสวย แล้วก็น้องน้อยครับ นี่เป็นคอก นี่เป็นของแม่แดงครบทีมนะครับนะ ครบทุกตัวครับนะ แม่แดงได้สองอยู่นี่นะครับนะ ที่ปล่อยไปแล้วที่เหลือนะครับ ที่เหลือคือเพิ่นได้สอง ก็สาม แม่แดงได้สามครับ นี่ลูกเพิ่นสามตัว แล้วก็หลานเพิ่นก็คือสมโชค โชคทวีครับ นอนอยู่นะ แม่แดงน้องน้อยก็เป็นลูกเพิ่นเลย ลูกใหญ่ ลูกกลาง ตัวน้องน้อย ลูกน้อยกันนี่ครับเนาะ น้องสวย ลูกใหญ่เพิ่นกำลังไปทางใหญ่ยาวครับนะ สมโชคกำลังยืดออกทางข้าง ยืดความลำตัวกำลังยาวออก แล้วก็ถ้าเพิ่นสมบูรณ์น่าจะดูดีครับนะ ช่วงตัวยาวได้แล้วนะ เหลือแต่ความหนาครับนะ ความหนาทันมานะครับ น่าจะเริ่มมาแน่แล้วครับนะ ความหนาจักหน่อย หนาใหญ่ครับนะ นี่ งัวใหญ่ งัวยาวนี่ครับ หน่วยการดีครับนะ สำหรับสมโชคนะ นี่แม่น้อยๆนะครับ แม่นี่ขึ้นอยู่ที่พ่อเพิ่นครับนะ พ่อเพิ่นเป็นทรงนี่ครับนะ พ่อเพิ่น แต่เพิ่นหนา ทรงใหญ่ยาว แม่เพิ่นก็ได้ใหญ่ ทรงลูกครับนะ แม่แดงทรงลูกนะ ส่วนคอกSanMinifarmเนาะ จักหน่อย อันนี้เลี้ยวเวียกอยู่ นี่ แม่น้อยนะครับ นี่แม่น้อยๆ ตัวนี้นะ สำหรับออกไปทางไทบ้านนะครับ สำหรับไผล่ะนี่ 13 โอ้ย ลืมชื่อ 13 13 นอนเฮียงกันแล้วครับพุ่น ก่อนค่ำแล้วก็แม่เพิ่นนะ แล้วก็เอื้อยใหญ่เพิ่น โอ้ เอื้อยกลางนะครับ กำแพงครับ พุ่นเอื้อยใหญ่อยู่ท้ายๆเพิ่นครับ แม่ 13 ทวีทรัพย์นะครับนะ อย่าลุก ไม่ได้ปล่อยดอก เห็นมายืนนี่คิดว่าสิปล่อยนะครับ แม่กับลูก หน้าตาโซนเดียวกัน นี่นอนขี้คร้าน ฟางบ่อึดดอกครับช่วงนี้ คอกก็แห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้ว เพราะว่ามีน้ำฝนตกนะครับนะ ส่วนเอาแกบใส่อีกอยู่ แต่ว่าบ่ทันมีเวลา เบิ่งด้านนี้นะครับนะ นี่เราจะย้ายคอก คือย้ายคอกนี่ครับนะ นี่ครับ พี่น้อง อันนี้อาจจะบ่ค่อยเห็นนะครับนะ มันมืดนะครับ เราจะมาดูนี่ อ่ะ ก็ใกล้กันนะ ใกล้สิได้ข่าวดีกันนะ เอา คลิปนี้พอส่ำนี้ครับนะ เดี๋ยวไปเคลียร์ของให้แล้วนะครับ มาให้ธาตุเหล็กนะ มาให้ธาตุเหล็กน้ำปั่นจักหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ